เคยเป็นไหมคะ งานยุ่งมากยุ่งจนไม่มีเวลานอน ไม่รู้ว่าจะทำอันไหนยังไงก่อนดี เราจะทำยังไงดีอะมาดูกันค่ะ Hi, I'm Zim and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะซิมจะมาพูดแชร์ประสบการณ์เป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนน่าจะประสบปัญหาอยู่นะคะ ก็คือว่าจะทำยังไงดีเมื่องานเราล้นมือแบบไม่มีเวลานอน แบบว่าโอ้โหพี่คะงานราษฎร์งานหลวงชนกันเต็มไปหมดเลย เวลาที่โปรเจกต์ล้นมือเนี่ยเราควรจะทำตัวยังไงนะคะ จะแก้ไขปัญหานั้นได้ยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ซีมทำอยู่ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เข้ากับจริตหรือวิธีการทำงานของหลาย ๆ คนที่ดูวิดีโอนี้อยู่เนาะก็รับไว้เป็นไอเดียแล้วกัน แล้วก็ลองทำดู ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ มันไม่โอเค มันไม่ work เนี่ย ก็อย่าฝืนตัวเองลองหาวิธีการอื่น ๆ ดูแล้วกันนะคะ อย่างแรกค่ะที่ซิมชอบทำนะคะ ก็คือการ list ออกมาเป็น to do list ว่าสิ่งที่เราต้องทำทั้งหมดตอนเนี้ยหรือในช่วงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งซิมจะทำเป็นเหมือนกับแบบ to do list แบบเยอะๆ ยาวๆ เลยนะ แล้วก็จะมาแบ่งให้ใส่ไปแต่ละวันว่าโอเคสำหรับวันนี้เนี่ย to do list คืออะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ ซิมก็จะใส่เข้าไปใน planner ของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย planner ซิมก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะมีแบบเป็นจุดๆๆไว้นะคะ ให้ดูเห็นชัดเจนที่สุดว่ามีงานอะไรบ้างที่จะต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็ซิมเป็นคนที่ทำงานละเอียดชอบจะแบบว่าให้เห็นชัดๆ มีstep by step ใช่ไหม ก็จะแยกไปเลยอย่างเช่น สมมุติว่ามีเอกสารต้องเช็ค จะเขียนไว้เลยว่าเช็คตัวนี้เช็คตัวนี้เช็คตัวนี้ก็แบ่งเป็น 3 to do list อย่างเงี้ยทุกอย่างที่เขียนเนี่ยจะเรียงตามลำดับความสำคัญ คือสมมุติว่างานเนี้ยต้องส่งวันนี้จริง ๆ ไม่สามารถส่งวันอื่นได้เนี่ย มันจะอยู่ด้านบนของ list ของเรานะคะ ส่วนที่ย่อยๆลงมาเนี่ยก็คือสิ่งที่เราหวังว่าจะเสร็จวันนี้ แต่อาจจะแบบไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ไม่จำเป็นจะต้องส่งวันนี้ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นไม่เสร็จเนี่ยซิมก็จะขีดทิ้ง แล้วก็ย้ายไปในวันต่อไปก็คือวันพรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ เทคนิคที่2นะคะก็คือการพยายามใช้สิ่งรอบๆตัวเนี่ยค่ะ เป็นตัวที่จะคอยย้ำเตือนเราว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนี่ข้างบนนี้นะคะ น่าจะเห็นกันอันนี้เป็นกระดานที่อยู่หน้าโต๊ะทำงานของซีมนะ เวลาที่เรามีงานเยอะมากๆเนี่ยก็อย่างที่บอกซีมจะเขียนเป็น list ใช่ปะแต่ list ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เอาขึ้นกระดานจะเอาลงกระดาษ แล้วก็จะแยกว่าโอเค อันนี้คืองานของ YouTube อันนี้คืองานของ Teach for Thailand อันนี้คืองานของโรงเรียน อันนี้คืองานของโครงการเรือเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราดูว่าอันไหนที่สำคัญที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญแบบ top top ไม่สามารถลืมได้เนี่ยเราจะเอาขึ้นกระดาน อย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้เนี่ยมีเอกสารของโครงการเรือเยาวชนที่ซิมเพิ่งจะได้ทุนไปเนี่ยจะต้องส่งแบบห้ามลืมเด็ดขาดเลยเว้ย แล้วเอกสารเนี่ยมันเป็นชุดหนึ่งมันมีหลายอย่างย่อยๆๆกันเนี่ยซิมก็จะเอาขึ้นตัวกระดานนี้เลยว่า ส่งเอกสารไปที่จุดๆๆแล้วก็ขีดแยกไป 1 2 3 4 ว่ามีอะไรบ้าง หรือวันนี้มีการอัปโหลดวิดีโอทุกวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะซิมก็จะเริ่มแบบมีการ ถ่ายทำตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีเป้าหมายของเราใช่ไหมว่าจะอัพกี่อันหรือตัดต่อให้ได้กี่อันเนี่ยเราก็จะเขียนไปไว้บนนี้เลย เพื่อที่จะได้ชัดเจนกับตัวเองทำให้การดูงานของเราอะค่ะมันง่ายที่สุดแล้วก็มันเห็นแล้วรู้สึกว่าโอเคฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรและต้องทำอะไรเคล็ดลับที่3นะคะก็คือการที่เราพยายามใช้เวลาของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะอย่างเช่นว่างานบางอย่างเนี่ยค่ะมันใช้เวลาไม่นานหรอกถ้าทำจริงๆอะแต่เวลาที่เรางานเยอะมากๆมันจะมีความรู้สึกแบบกดตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยกูงานเยอะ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 มาก แล้วมันก็จะไม่ทำสักทีเว้ยคือฉันเป็นและฉันก็รู้ว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเคยแม้เวลาที่ทำงานเยอะมากแล้วแบบนอน I have so much work, it's nap time. It doesn't make any sense, right? But you do it anyway. We do it anyway. I do it too. งานเยอะเยอะจนไม่รู้จะทำอันไหนก่อนดี เยอะจนนอน <laughs> ไม่ดีนะจ๊ะ ไม่ดี แต่สิ่งที่เราควรทำคืออะไร สิ่งที่เราควรทำคือเราตั้งเป้าหมายเลยว่าโอเค วันนี้ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มฉันจะทำงานนี้ให้เสร็จ คือเราต้องรู้ความสามารถของตัวเองว่างานเนี้ยประเมินแล้วเนี่ยถ้าทำจริงๆแล้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็โฟกัสกับมันไปเลยให้เสร็จ หลังจากนั้นค่ะ ให้เวลาตัวเองในการพักผ่อนอันนี้ถือเป็นเคล็ดลับที่4นะคะ คือเราไม่ควรที่จะทำงานแบบ work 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 แบบเพลงริอาน่า มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะเป็นการที่ว่าทำปุ๊บเสร็จ task นี้ปั๊บ ให้เวลาตัวเอง 15 นาทีในการดู YouTube ชาวบ้าน ในการแบบไปกินข้าว ไปอาบน้ำแล้วแบบสครับผิว ไปพอกหน้า ไปแบบหาไอติมกิน หรือแบบออกไปเจอเพื่อนอะไรแบบนี้ การให้รางวัลตัวเองมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอะไรที่ยากหรือยิ่งใหญ่หรือใช้เวลานาน ไม่ได้บอกว่าทำเสร็จ1ชิ้นแล้วจะต้องเดินทางไปเที่ยวสมุทรปราการพระนครศรีอยุธยาอะไรอย่างนั้น คือสิ่งที่เราทำได้ในเวลาเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้างที่จะเป็นการรีแลกซ์เพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยมีความพร้อมที่จะทำงานต่อไปนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่พี่ทำงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะแยกเป็นแบบ เป็นแหล่งที่มาอย่างเช่นงาน YouTube งานของโรงเรียน งานของเรือเยาวชน งานของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะทำให้เสร็จเป็นเรื่องเป็นแหล่งไปใช่ไหมสมมุติว่าทำงานของที่โรงเรียนเสร็จแล้วตรวจข้อสอบเสร็จแล้ว มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำคือกรอกคะแนนใช่ไหมตรวจข้อสอบเสร็จปั๊บไปเลยค่ะ ซิมให้เวลาตัวเองลงไปด้านล่าง เปิดตู้เย็นหายาคูกินทำน้ำปั่นสมูทตี้นู่นนี่นั่น เสร็จแล้วปั๊บขึ้นมาใหม่กรอกคะแนนปุ๊บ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 กรอกคะแนนเสร็จปั๊บอ่ะเปิดเพลงฟังเพลงทาง YouTube อะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้flow การทำงานของเราเนี่ย มันขับเคลื่อนไปได้ มันมีการแบบเช็ค to do list ออก แล้วมันก็มีการให้รางวัลตัวเองไม่ให้เราเครียดจนเกินไปนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับที่ 5 นะคะ เป็นสิ่งที่ซิมพยายามมากๆในการที่จะทำอยู่เหมือนกันก็คือว่าให้เราเนี่ยรู้จักปล่อยวางค่ะ เวลาที่เรามีงานทำเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะมันจะเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์จะเป็นสิ่งที่แบบว่าจะต้องดีลกับคนอื่น แล้วเราอะคือความที่เครียดกับภาพรวมไงเครียดกับว่าเฮ้ยมันต้องทำอันนี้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 นี้เยอะมากเลยนะ แต่ลองถามตัวเองดีๆค่ะว่าทุกอย่างเลยหรือเปล่าที่เราจำเป็นจะต้องแบกไว้ หรือเราแบกแค่หนึ่งอย่างเนี้ยก็พอแล้ว หรือเราทำแค่หนึ่งอย่างนี้ให้เสร็จอะก็โอเคแล้วสำหรับวันนี้ ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องไปเสียสุขภาพจิตกับการที่จะมองทุกอย่างให้มันแบบ เฮ้ยฉันต้องทำบทนี่เลยอะ คือคุณสามารถแบ่งงานให้คนอื่นในทีมทำได้ไหม หรือว่าโฟกัสตัวเองไปแค่ทีละอย่างก่อนได้ไหม เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เสียสุขภาพจิตไม่เครียดจนเกินไปจนทำงานออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆที่เป็นนักศึกษาหรือว่านักเรียนมัธยมปลายหรือเพื่อนๆที่ทำงานแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าซิมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะกำลังเครียดกับการสอบกับการทำงานที่จะต้องดีลกับอะไรหลาย ๆ อย่าง เครียดจนไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อนดี ยังไงก็ลองเอา 5 ข้อหรือ 5 tips นี้ไปใช้กันดูค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ วิดีโอดีๆ จากเด็กไทยไกลบ้านค่ะ Thanks for watching. See you later. Bye.